พ่อปู่มินทา ไม่น่าด่วนจากที่ลาวันไปเลย แล้วอย่างนี้ที่ลาวันจะอยู่กับใคร
เฮ้ยไปแล้ว ไหน อ้าว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
นี่มาไวไหม
เกิดอะไรขึ้นนะฮะวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่กันบ้านเมืองหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่
เกิดเรื่องขึ้นแล้วพี่ค่ะองค์หญิง
มังช่อ
ขอบประทานอภัยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
คือ ก็องค์มังสุมานี่สิพี่ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
องค์มังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมืองพระเจ้าค่ะ
ใช่
องค์มังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมือง
เดือดร้อนแน่เลย
ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหญิงล่ะจ๊ะ
ก็คือว่าองค์หญิงน่ะช่วยได้นะพระเจ้าค่ะ
ช่วยได้
ใช่
ช่วยยังไง
ช่วยองค์ให้พระองค์ท่านกลับมาเป็นปกติพระเจ้าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดกษัตริย์ไม่ออกว่าขานการเมืองเนี่ยประชาชนได้รับความเดือดร้อน
แล้วหญิงจะช่วยได้ยังไงเรา
คือ
ก็อยากจะให้องค์หญิงเนี่ยไปเจอหน้าเขาหน่อยหนึ่งไปแต่งงานน่ะ
ไปแต่งงาน
พี่ค่ะ
นี่จะบ้าหรือไงมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ก็หม่อมฉันรู้พระเจ้าค่ะแต่ว่าเราไม่แต่งจริงๆเราแต่งกันหลอกๆ
ใช่เราแต่งตบตาราษฎร
แต่งหลอกๆแต่งหลอกๆหรือว่าหลอกไปแต่งกันแน่
แต่งหลอกๆแต่งหลอกๆพี่เราบอกพูดจริง
ไม่เอาอ่ะ
องค์หญิง ช่วยมังช่อหน่อยเถอะเพราะว่าถ้าเกิดองค์หญิงไม่ช่วยเนี่ยราษฎรเดือดร้อนถือว่าครั้งหนึ่งมังช่อเคยช่วยชีวิตพ่อปู่กับองค์หญิงเอาไว้
บังช่อ
เออ
เธอพูดแบบนี้ แสดงว่าทวงบุญคุณใช่ไหม
คือ หาไม่ได้พี่ค่ะก็บอกไม่มีทางเลือกแล้ว
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหญิงยอมแต่งงาน
ยอมแล้ว ตกลงพี่ค่ะ
แต่นี่บุญคุณของทั้งสองคนเฮ้ยขาดกันไปเลยนะ
ตกลงพาไปเลยไอ้ก็บอกฉันให้เพื่อนพาไป แต่แต่งหลอกๆเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
ห้ามหลอกเด็ดขาดนะ
ไม่หลอกก็บอกฉันไม่เคยหลอกใครเลย เดินเดินเดิน ไอ้ช่วย ไอ้ช่วย มึงนี่ไม่ช่วยอะไรเลย